สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาของคลิป แม่มดจะขอทำความเข้าใจกับทุกคนที่เปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ แม่มดเองตั้งใจที่จะทำช่องขึ้นมา เพื่อส่งต่อกำลังใจและคำแนะนำดีๆ ให้กับคนที่มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แม่มดขอความกรุณา คนที่จะแสดงความเห็นในคลิป ขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ และการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะดูดวงกับแม่มด สามารถติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ตอนนี้แม่มดอัดคลิปในโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าแม่มดน้อยป่วย เพราะฉะนั้นอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาในคลิปนะคะ แม่มดก็ขออภัยในความไม่สะดวกไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทีนี้เรากลับเข้ามาในหัวข้อของเรากันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายน 16 ถึง 30 พฤศจิกายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะขอคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่าน 3 สำรับนะคะ ใช้ Witches Tarot เปิดในฝั่งของตัวคุณนะคะ After Tarot เปิดในฝั่งเขาคนนั้นของคุณค่ะ และ Romance Angel ขอคำแนะนำในเรื่องความรักให้กับชาวราศีเมษนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น แล้วอธิษฐานค่ะ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ให้ชาวราศีเมษค่ะ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร ให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ ขอคำแนะนำให้ชาวราศีเมษ ความรักความสัมพันธ์ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ Magician ค่ะ Five of Wands นะคะ Ace of Cups ค่ะ Seven of Wands นะคะ Knight of Wands ค่ะ Ten of Pentacles นะคะ Nine of Wands ค่ะ Ten of Swords ค่ะ The World ค่ะ Nine of Cups นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ The Magician นะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีนะคะ เป็นคนที่มีทักษะในการติดต่อสื่อสารเป็นอย่างดี คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ การติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ หรือคุณอาจจะต้องมีการเดินทางค่ะ ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นมิตรนะคะ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีค่ะ สามารถพูดคุยกับคนได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มี Ten of Swords เข้ามานะคะ แล้วก็มี Nine of Wands เข้ามาและ Five of Wands เข้ามานะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเครียดนะคะ คุณวิตกกังวล คุณคิดมากนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีความขัดแย้งกันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณก็พยายามที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวค่ะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ที่มีปัญหา เดินหน้าต่อไปแบบไม่ติดขัดนะคะ มี Seven of Wands เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าตัวคุณเองกำลังเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองนะคะ ปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง คุณอาจจะถูกบังคับให้ทำอะไรโดยที่คุณไม่ได้เต็มใจนะคะ ตอนนี้คุณก็พยายามที่จะต่อสู้นะคะ เพื่อเป็นตัวตนของตัวเองในความสัมพันธ์นี้นะคะ มี Nine of Cups เข้ามาด้วยและ Ace of Cups นะคะ หมายถึงว่าตัวคุณเองค่ะ เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ ตัวคุณเองก็เกิดความรู้สึกดีกับใครบางคนค่ะ เป็นความรัก ที่คุณค่อยๆรู้สึกชัดเจนขึ้นในใจนะคะ มี Ten of Pentacles ขึ้นมาด้วย หมายถึงว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีฐานะการเงินดีนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ คุณอาจจะติด commitment นะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์หลักอยู่แล้ว แล้วก็มีบุคคลเข้ามาเพิ่มเติมในความสัมพันธ์นะคะ ลักษณะของคนที่เข้ามาก็เป็น Knight of Wands ค่ะ เป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับตัวคุณนะคะ อยู่ในราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องงานนะคะ เป็นคนที่มีความ เป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม และเป็นคนที่หัวสมัยใหม่นะคะ เขาเป็นคนเก่งนะคะ แม่มดมองว่าที่เขาชอบคุณ เพราะว่าคุณก็เป็นคนเก่งเหมือนกันกับเขาอะนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มี The World เข้ามาด้วย คุณอาจจะพบใครบางคนนะคะ ที่คุณรู้สึกถูกชะตานะคะ คุณอยากจะใช้ชีวิต เป็นครอบครัวอยู่ร่วมกันกับเขาแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ เป็นความรักความปรารถนาดีที่คุณรู้สึก กับใครบางคนนะคะ และเป็นความรู้สึกที่ คุณกำลังคิดและตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไง แม่มดมองว่าคุณติดปัญหารักซ้อนนะคะ คุณ มีความรักที่เป็น รักแบบที่เปิดเผยไม่ได้นะคะสำหรับตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะขอไพ่สถานการณ์ในฝั่งเขาคนนั้นกันนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่เขาคนนั้นของชาวราศีเมษค่ะ 16-30 พฤศจิกายน ให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ เขาหล่นออกมานะคะ แม่มดจะเลือกเขาเป็นไพ่ใบที่1นะคะ Queen of Wands ค่ะ Two of Pentacles นะคะ Four of Pentacles ค่ะ Four of Wands ค่ะ Empress ค่ะ The Magician หล่นออกมานะคะ เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ The Star ค่ะ Four of Cups ค่ะ Eight of Pentacles นะคะ Seven of Pentacles ค่ะ สถานการณ์ในฝั่งเขาคนนั้นของคุณนะคะ ชาวราศีเมษไพ่ในตำแหน่งแรกของเขาได้ Queen of Wands นะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่เป็นสาวสมัยใหม่ เป็นสาวสังคม เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานนะคะ และเป็นคนที่มีตำแหน่งการงานที่ดีนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่มี ความกระตือรือร้นนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องงานนะคะ แล้วก็ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นรักซ้อนแน่นอนค่ะ มี Four of Wands เข้ามาด้วย ตัวเขาอาจจะติด commitment นะคะ อาจจะติดความสัมพันธ์หลักอยู่แล้วนะคะ เขาคนนั้นนะคะ มี Two of Pentacles และ Four of Pentacles ขึ้นมาด้วย หมายถึงว่า เขาก็ยังเลือกไม่ได้ค่ะ ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ และเขารู้สึกหวงนะคะ รู้สึกหึงหวงคุณนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึกออกมาให้คุณเห็นแบบชัดเจนนะคะ ไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึกออกมาให้คุณรู้นะคะ ตอนนี้ เขาคนนั้นนะคะ ก็ กำลังมองดูนะคะกำลังประเมินอยู่นะคะ ว่าเขาจะทำยังไงกับสถานการณ์ความรักที่ไม่สามารถพัฒนาได้นะคะ เขา รู้ค่ะถึงคุณค่าความดีนะคะ ในตัวคุณนะคะ มี The Empress เข้ามาด้วย เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีคุณสมบัติดีนะคะ เป็นคนที่มีการศึกษา มีฐานะการงานที่ดี มีหน้าตาในสังคมนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีค่ะ พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วยความเต็มใจนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่พร้อมที่จะสนับสนุนและส่งเสริม ให้ เขาประสบความสำเร็จในด้านต่างๆได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้ชายนะคะ หมายถึงว่าคุณจะเป็นดวงที่เป็นนารีอุปถัมภ์นะคะ เขาคนนั้นของคุณจะสามารถสนับสนุนและส่งเสริมคุณในเรื่องต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ มี The Magician เข้ามาด้วยค่ะ แม่มดมองว่าเขาก็มองว่าคุณเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีนะคะ เป็นคนที่มีทักษะในการติดต่อสื่อสารได้เป็นอย่างดี คุณอาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางไปทำงานนะคะ หรือมีการติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้ค่ะ เขาตกอยู่ในสถานการณ์ของการเบื่อหน่ายความรักนะคะ มี Four of Cups เข้ามาด้วย เหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะคะ เขามองว่าคนที่เข้ามาหาเขายังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขา หรือเขาอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ของการเบื่อหน่ายความรัก ยังไม่อยากที่จะสนใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้เขาอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่านะคะ แล้วก็มี The Star เข้ามาด้วยค่ะ The Star หมายถึงเขากำลังพักฟื้นนะคะ กำลังใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อาจจะใช้วันหยุดวันลาพักผ่อนอยู่กับบ้านจัดบ้านจัดสวนนะคะ พักจากความเครียดนะคะ ให้หายเครียดแล้วก็ให้ รู้สึกว่ามีความผ่อนคลายนะคะ เหมือนกับว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาทำให้เขาเครียด เขาคิดมากในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกเบื่อหน่ายอยากอยู่กับตัวเอง ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่กับบ้านจัดบ้านจัดสวนนะคะ หรือเขาอาจจะกำลังเดินทางนะคะ ไปสถานที่ที่ใกล้แหล่งน้ำนะคะ ไปให้ธรรมชาติบำบัดเยียวยารักษาจิตใจก็เป็นได้นะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอไพ่ Romance Angel เพื่อเป็นคำแนะนำให้กับชาวราศีเมษนะคะ ขอคำแนะนำให้ชาวราศีเมษด้วยค่ะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ Express Your Love ค่ะ คุณกำลังพบเจอความรักครั้งใหม่นะคะ เป็นความรักที่คุณรู้สึกดีนะคะ ความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ ชาวราศีเมษ Chemistry ค่ะ เขาคนนั้นเป็นคนที่มีแรงดึงดูดนะคะ คุณและเขามีอะไรที่เหมือนกันนะคะ เป็นแรงดึงดูด เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงคุณและเขาให้ได้พบได้เจอกันนะคะ True Love ค่ะ เขาคนนั้นคือรักแท้ของคุณนะคะ ถ้าหากคุณยังสงสัย ไพ่ออกมายืนยันแล้วนะคะ ว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ Retreat ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณใช้เวลาส่วนตัวอยู่กับเขาคนนั้นนะคะ เพื่อพูดคุยเพื่อใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ หรือถ้าคุณอยู่คนเดียวนะคะ ไพ่แนะนำให้คุณฟังเสียงหัวใจนะคะ ให้คุณพูดคุยกับตัวเองนะคะ ให้คุณฟังเสียงหัวใจของตัวเองค่ะ ว่าคุณต้องการอะไรนะคะในตอนนี้ ใบสุดท้ายนะคะ Past Life Relationship ค่ะ เขาคือคนในอดีตชาตินะคะ เขาคือคนรักเก่าของคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ การอ่านนี้ค่ะ เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไปค่ะ มิได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา หรืออาจไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ